ติตสัตตา ปารชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้อาตมาภาพจะแสดงธรรมตามกำลังสติปัญญาขอให้พวกท่านทั้งหลายโปรดตั้งใจสดับ พวกเราก็เอามือลงได้นะ เอามือลงตามถนัดนั่นแหละ ก็กราบถวายความเคารพแด่พระรัตนตรัย ถวายความเคารพแด่ครูบาอาจารย์ที่มารวมกันในงาน ศพ เรียกว่างานบำเพ็ญกุศล นะ เราก็หลับตาลงนะไม่ต้องมองมาที่ตัวของผู้พูด เชื่อมโยงตัวเอง เข้าสู่กับสถานการณ์ในปัจจุบันนี่แหละ คลายความกังวลในอดีตคลายความกังวลในอนาคต นะหลับตาลง แล้วก็กำหนด ดูความรู้สึกของใจตัวเองนั่นแหละ เชื่อมโยงความรู้สึก เข้าสู่กับสถานการณ์ในปัจจุบัน หายใจเข้ายาวตั้งหลักให้ตัวเองก่อน หายใจออกยาว สัก5ลมหายใจลองทำดู อนิจจาวัตสังขาราอุปาดาวายะธัมมิโนอุปชิตวานิรุญชันติเตสังวูปะสะโมสุโค สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเสื่อมเกิดขึ้น การวางภาระการปลงสังขารได้เป็นความสุขอย่างยิ่ง การวางภาระการปลงสังขารลงได้เป็นความสุขอย่างยิ่ง ความสุข คือกุญแจ สำคัญของสิ่งมีชีวิตทุกคนนั่นแหละ นะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ การใช้ชีวิตของสรรพสัตว์ก็ต้องดิ้นรนขวนขวาย ตามอำนาจของตัณหา มีความหิวชักนำ นะ ลืมตาขึ้นมาก็ร้องไห้ ความหิวร้อง แม่ก็ต้องเอาข้าว แม่ก็ต้องเอานมป้อนเสียก่อน เมื่อพอรู้ความหน่อย อยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้เป็นของเล่น หวังว่าจะได้รับความสุข กุญแจก็คือความสุข เมื่อเกิดขึ้นมาก็หวังว่าจะได้รับความสุขแต่ก็ร้องไห้มาก่อน หลังจากที่ร้องไห้มาแล้วก็แสวงหา สิ่งที่ตนตั้งใจเอาไว้ ของเล่น เมื่อไม่ได้ดังใจก็ร้อง แม้ได้ดังใจแล้วก็ต้องพลัดพรากจากของเล่นนั้น เมื่อการเวลาผ่านไปเมื่อโตขึ้น แล้วก็อยากได้ทรัพย์ แสวงหาทรัพย์ แสวงหายศแสวงหาสรรเสริญ หวังว่าเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเราได้ แต่จากประสบการณ์ของชีวิตของพวกเราเองทุกคนนั่นแหละ นะมีทรัพย์ก็ยังกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงลังเลสงสัยมียศมีตำแหน่งก็ยังกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงลังเลสงสัย ไปเที่ยวโรงหนังโรงละครโรงสุราก็ยังกังวลหวาดระแวง ลังเลสงสัยแม้แต่นอนอยู่บนที่นอนของตัวเอง ก็ยังกลัวความพลัดพราก แม้แต่บ้านของตัวเองแม้แต่ลูกของตัวเอง ความกังวลความหวาดกลัวความหวาดระแวงตามสรรพสัตว์ไปทุกที่ ก็แสวงหาด้วยความหวังว่าเชื่อว่า จะได้พบความสุขจริงๆนะ แต่ความสุขจริงๆที่เรามีอยู่ มันแค่บรรเทาได้แค่ชั่วขณะ นะพอการเวลาผ่านไป นะ ก็พลัดพราก ร้องไห้ จากความพลัดพราก น้ำตาของสรรพสัตว์ที่ต้องประสบ จากความพลัดพราก อย่างที่เรามา เราแสวงหามา อย่างวันนี้อย่างที่เราเห็น งานบำเพ็ญกุศลก็คือบำเพ็ญความฉลาด ทำยังไงจะฉลาดขึ้นมา แล้วก็มองดูศพ แล้วก็เชื่อมโยง นั่งอยู่ก็ดี ยืนอยู่ก็ดี กินอยู่ก็ดีพูดอยู่ก็ดี สักวันหนึ่งเราก็ต้องตามไป มันเป็นสัจธรรมอย่าง ของจริงของแท้แน่นอน แล้วสิ่งอะไรที่เราหวังว่าจะหวังพึ่งได้จริง สิ่งที่เราจะหวังพึ่งได้จริงสิ่งที่เป็นเครื่องบรรเทาความทุกข์ของสรรพสัตว์ได้มันคืออะไร นะ ตรงนี้เป็นเรื่องของบุญและกุศล นะ บุญ ถ้าคนที่รู้จักบุญ ท่านเหล่านั้นก็ไม่สงสัยในบุญ นะ คนที่มีความกตัญญูกตเวที คนที่มีความรับผิดชอบคนที่มีความเสียสละ ท่านเหล่านั้นไม่ได้ถามหาเรื่องของบุญท่านเหล่านั้นมีความภูมิใจ แต่ถ้าไปถามหากับคนที่เขาไม่มีความเสียสละ บุญไม่มี บาปไม่มี นะ เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่มี ความชั่วก็ทำได้สารพัด ความชั่วช้าลามก เพราะเข้าใจว่าบุญไม่มีบาปไม่มี แต่เขาก็ไม่สามารถพาตัวเองออกจากความทุกข์ไปได้ เขาก็ต้องบ่น เพ้อเจ้อส่อเสียดโกหกพกลมหลอกตัวเองแล้วก็หลอกคนอื่นต่อไป เรียกว่าเป็นเรื่องของความไม่ฉลาดของคนพาลที่ไม่รู้จักบุญ แต่สำหรับบุคคลที่บำเพ็ญงานบุญงานกุศล มองยังไงเราจะฉลาด ฟังยังไงเราจะฉลาด นะทุกวันนี้สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วทุกวันนี้ นะสังคมไม่ได้ต้อนรับนักบวชผู้ประพฤติพรหมจรรย์ นะ จริยธรรมกับกฎหมายขัดแย้งกัน นะ คนที่ออกบวชเพิ่งออกจากคุกมาไม่สามารถเลี้ยงชีพได้ นะมีปัญหาชีวิต นะเรามองดูแล้วก็ไม่น่าจะเกินกว่าเรามองดูแล้วเผลอๆน่าจะหนักกว่าเราด้วยซ้ำ เราเห็นอย่างนั้นจนชิน บวกกับเราไม่รู้จักบุญบวกกับเราไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า บวกกับเราไม่เคยเจอครูบาอาจารย์ผู้ทรงธรรมวินัย เราก็มองแล้วก็ตัดสินจากข่าวจากความเห็นอันคับแคบเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนอย่างที่ตนเองรู้ ทุกอย่างต้องเป็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละ ดีกว่านี้ไม่มีหรอกมันต้องเป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละ คนเหล่านั้นก็จะ หอบกองทุกข์หอบความทุกข์ ความมืดมันปิดหูปิดตาของสรรพสัตว์ ไม่สามารถเปิดมอง ความจริงได้เพราะความคิดเห็นของเรามันคับแคบ แสวงหาทุกอย่างก็เพื่อตัวเอง ทุกคน แสวงหาเพื่อตัวเองแต่ถ้าคนที่รู้จักบุญแล้วบุญเกิดขึ้นจากอะไร ความกตัญญูกตเวทีเกิดขึ้นจากจิตสำนึก ถ้าเราไม่มีความกตัญญูกตเวทีก็จบเลยทุกอย่าง ความกตัญญูกตเวทีคืออะไร มีใครเคยถามบ้างหรือเปล่า พ่อเหนื่อยบ้างไหม พ่อทุกข์บ้างไหม พ่อเหนื่อยบ้างไหมเลี้ยงลูก มีใครเคยถามบ้าง เราถามแต่ว่า พ่อมีตังไหม แม่มีตังไหม พ่อหนูหิวแม่หนูหิวพ่อ หนูต้องจ่ายค่าอาหารหนูต้องจ่ายค่าเทอมหนูต้องจ่ายค่าชุดนักเรียน มีใครเคยถามบ้างหรือเปล่าว่าพ่อเหนื่อยไหม ความกตัญญูที่เราเข้าใจ กับความกตัญญูที่เป็นเรื่องของจิตสำนึก เพียงแค่เรื่องเบื้องต้นเรื่องของความกตัญญูกตเวทีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนก็ทำให้เข้าใจผิดว่าบุญไม่มีบาปไม่มี แต่สำหรับคนที่มีความกตัญญูที่เขาคอยดูแลที่เขาคอยเอาใจใส่ด้วยจิตสำนึกหวังว่าจะทดแทนคุณของบิดามารดาท่านเหล่านั้นท่านไม่ได้สงสัยเรื่องของบุญ ท่านรู้ว่าพ่อกับแม่เลี้ยงดูเรามาเหนื่อยยากลำบาก ตั้งแต่เราเป็นเด็ก ป้อนข้าวป้อนน้ำ หาตังมาจ่ายค่าชุดนักเรียนค่าเทอม ค่าหนังสือ รู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง พ่อก็พลัดพรากจากเราไปแล้ว เมื่อพ่อพลัดพรากจากไปแล้วสิ่งไหนคือสิ่งที่เรียกว่า เป็นบุญ เราทำบุญ ถึงท่าน ความภูมิใจคือกุญแจของบุญ แต่ว่าตลอดชีวิตของเราที่เราแสวงหาทรัพย์ยศสิ่งเหล่านั้น เรายังไม่มีความรู้สึกถึงพร้อมด้วยความภูมิใจเลย เมื่อความภูมิใจถึงพร้อม พ่อกับแม่ก็ภูมิใจ ในตัวลูก ถ้าลูกคนไหนมีความกตัญญูพ่อก็มีความภูมิใจในตัวลูกคนนั้น พ่อก็ภูมิใจความกตัญญูต่อลูกคนนั้นแต่หลังจากที่พ่อไปแล้วทำบุญถึงท่าน ทำบุญถึงท่าน ความเป็นบุญ ล้ำลึกถึงคุณ ของผู้เป็นบิดามารดานิมนต์ครูบาอาจารย์มา แสดงธรรมะ หวังว่าประโยชน์จะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องแก่เจ้าภาพทั้งหลายที่มาร่วมประโยชน์ นะ ในชีวิตของเรา เหนื่อยมามาก นะ เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ ไม่น่าจะนานเกินไปนะ ชีวิตของเราที่เราใช้ตลอดมามันเหนื่อยมามาก นะ เราบำเพ็ญกุศลใช้เวลา ไม่น่าจะถึง 2-3 ชั่วโมง แลกกับ กุศลที่มันเกิดขึ้นในหัวใจคน นะเพราะเราเคยชินแต่ความเร่งด่วน นะ ใจ เชื่อมโยงตัวเองเข้าสู่กับปัจจุบัน ใจไม่เคยฝึกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะ มันดีดดิ้น วิ่งไป นะพอใจไม่พอใจ มันก็มีแค่นั้นแหละอำนาจของกิเลส นะ คอยให้คะแนน พอใจไม่พอใจถูกใจก็ว่าดีไม่ถูกใจก็ว่าไม่ดี แต่ผลของชีวิตก็คือเราคนเดิม นะ แต่เรื่องของธรรมะนี้มันไม่ใช่เรื่องของความพอใจและความไม่พอใจ มันเป็นเรื่องของการที่เราจะทำยังไงที่เราจะสามารถสร้างกำลังของใจเราให้เกิดบุญขึ้นมาเกิดความภูมิใจขึ้นมาในความเสียสละ เกิดความเฉลียวฉลาดขึ้นมา จากการสดับฟังธรรมะ ความเฉลียวฉลาดเกิดขึ้น ถ้าเรียกว่าปัญญา ที่เกิดจากการได้ยินได้ฟังเรียกว่าสุตตมยปัญญา จินตมยปัญญาปัญญาที่เกิดขึ้นจากจินตนาการ คือการคิดวิเคราะห์ ภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดขึ้นจากการเพาะบ่มอบรมด้วยกำลังของสติด้วยกำลังของสมาธิ นะ แต่ชีวิตที่มันเหนื่อยยากลำบากของสรรพสัตว์ สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปการวางภาระการปลงสังขารลงได้เป็นความสุขอย่างยิ่ง เราไม่ต้องป้อนข้าวแล้วพ่อกับแม่ผู้ล่วงลับ แต่คนที่ยังอยู่ยังต้องหิว ยังต้องแสวงหาเพื่อเลี้ยงชีพ ยังต้องแสวงหาความมั่นคงแต่สิ่งไหนจะเป็นสมบัติแท้ที่เราจะหวังพึ่งให้ได้กับตัวเองอย่างแท้จริง ตรงนี้ท่านเรียกว่าเป็นเรื่องของธรรมะ นะ เรียกว่าคนที่สามารถรองรับบุญได้ บุคคลเหล่านั้นเขาจะสามารถ พัฒนาศักยภาพของตนให้พัฒนาจิตของตน เขาจะยินดีในการทำบุญ นะ ยินดีในการรักษาศีลยินดีในการฟังธรรมเรียกว่ากุศลธรรมา ครูบาอาจารย์ท่านจะสวดมนต์ให้เราฟังกุศลธรรมา อกุศลธรรมาอพยากตาธรรมา กุศลจะเกิดขึ้นยังไง ทางของกุศลคือความกตัญญูกตเวทีความอดทนความรับผิดชอบความเสียสละ การให้ทานการรักษาศีลการบำเพ็ญจิตตภาวนา ทางที่นำพาให้เรายกระดับใจของตนขึ้นได้ อกุศลธรรมา เป็นยังไงหนทางที่ไม่ฉลาด หนทางแห่งความเสื่อมเป็นยังไง มนุษย์ ชั้นดี มนุษย์ชั้นกลางมนุษย์ชั้นด้อยที่เราเห็นกันอยู่ มนุษย์ชั้นดี เกิดมาเพียบพร้อมมีทรัพย์มียศมีบริวารเกิดมาก็มีแล้ว ไม่เกิดมาแบบงงๆเหมือนกันทุกคน มนุษย์ชั้นดีมนุษย์ชั้นกลาง ปากกัดตีนถีบมนุษย์ชั้นด้อย เกิดขึ้นมาพิกลพิการตาบอดหูหนวกสติปัญญาไม่สมประกอบ ที่เรามองเห็นเนี่ยมนุษย์ อะไรทำให้เสื่อมลงไป ภพของสัตว์เดรัจฉาน ภพของสัตว์เดรัจฉานคือความเสื่อมจากความ ที่เราเห็นกันอยู่เดรัจฉานคือผู้ด้อย ผู้ด้อยทางสติผู้ด้อยทางปัญญา คิดอยู่เรื่องเดียวคือหาอยู่หากิน แสวงหาที่อยู่อาศัยแสวงหาที่สืบพันธุ์ คิดออกแค่นั้น นั่นคือภพของเดรัจฉานเดรัจฉานนี่จะลบว่าบุญไม่มีบาปไม่มี เพราะเขาไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปเป็นภพของจิตที่หยาบ จะลบว่าบุญไม่มีบาปไม่มี ลึกลงไปจากเดรัจฉานก็ภพของเปรต เปรตก็คือผู้หิว ภพของเปรตเปรตคือผู้หิวกระหาย กินไม่เคยอิ่มหิวอยู่ตลอดแสวงหาจะเติมให้เต็มมันก็ไม่เต็มจนล้นจนอ้วกแตก ไม่เคยพอมันหิวอยู่ตลอด ภพของเปรต อสุรกายภพของความขาดตกบกพร่องคือร่างกายไม่สมบูรณ์ อสุรกายคือร่างกายไม่สมบูรณ์การเกิดขึ้นของสรรพสัตว์ที่เกิดขึ้นมาร่างกายไม่สมประกอบ ตาบอดหูหนวกพิกลพิการ อสุรกายนรก เกิดขึ้นมายังไม่ทันเลี้ยงดูให้โตก็ถูกฆ่าเสียแล้ว ถูกประหารเสียแล้วคือไปเกิดท่ามกลางสงคราม ไปเกิดในประเทศที่เต็มไปด้วยสงคราม หรือไปเกิดในประเทศเอธิโอเปีย ไม่มีอาหารไม่มีน้ำไม่มีเครื่องนุ่งห่ม หรือไปเกิด โรฮิงญาไม่มีแม้แต่ที่อยู่อาศัย การเกิดขึ้นของสรรพสัตว์นั้นมันแตกต่างกัน ที่เราพูดถึงเรื่องคำศัพท์ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องในสิ่งที่เรามองไม่เห็น เราพูดในสิ่งที่เราพอมองเห็นกันได้ ภพของสวรรค์คือความเป็นเลิศทางอารมณ์ การได้รับรูปอันสวยงามการได้รับกลิ่น อันหอมหวนรสชาติโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนตามที่ตนปรารถนาสมดังใจต้องการเรียกว่าภพของสวรรค์คือความเป็นเลิศทางอารมณ์ กามภพสรรพสัตว์ที่เกิดขึ้นมานะ เราจะเข้าใจว่า ตายแล้วศูนย์หรือเปล่า ตายแล้วสูญแล้ว ใครมาเกิด คนเหล่านั้นมาเกิดได้ยังไง เรามาเกิดได้ยังไงแล้วทำไมเกิดมาต้องเกิด แตกต่างกันด้วยทำไมคนนั้นจึงเกิดท่ามกลางทรัพย์สมบัติทำไมคนนั้นจึงเกิดในประเทศที่ยากแค้นกันดารทำไมคนนั้นจึงเกิดขึ้นมาพิกลพิการตาบอดหูหนวกสมบัติการเกิดนี้ใครเป็นคนกำหนด สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ลงมาก็คือ สิ่งที่ สรรพสัตว์รู้ได้ยาก คือใจของตน ใจของใครมีสมบัติย่อมแสดงสิ่งนั้น ใครมีความสุขก็แสดงความสุขใครมีความทุกข์ก็แสดงความทุกข์ใครมีปัญญาก็แสดงความเฉลียวฉลาดใครมีความโง่เขลาก็แสดงความโง่เขลา ธรรมชาติของความจริงมันปรากฏอย่างนั้นโดยธรรมชาติตามสมบัติของความจริง เราไม่สามารถบังคับบัญชาให้ได้ดังใจเราทำไมไม่เป็นอย่างนั้นล่ะทำไมไม่เป็นอย่างนี้ล่ะมันไม่ได้ตามความต้องการไม่ได้ตามตัณหา แต่มันจะได้ตามการสั่งสม การสั่งสมอุปนิสัยคนที่มีบุญคนเหล่านั้นจึงมีความภูมิใจในศักยภาพของตนเอง นะไม่ต้องคอยหลอกตัวเอง คนเหล่านี้จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีความกตัญญูกตเวทีมีความเสียสละ ใจของคนที่มีบุญจะสามารถรองรับเหตุผลที่ตรงต่อความจริงได้ แต่สำหรับคนที่ไม่มีบุญเขาก็จะบอกว่าบุญไม่มี บาปไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีทานไม่มีผล โลกหน้าไม่มีผู้ประพฤติพรหมจรรย์ผู้รู้แจ้งโลกไม่มี คุณของบิดามารดาไม่มี เป็นความเห็นผิด เมื่อบุญไม่มีบาปไม่มีก็ทำตามใจ แต่สิ่งที่เขาได้รับมันก็เป็นสิ่งที่เขาได้รับเองก็คือความมืดของใจ ความมืดของใจทำให้คนไม่รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต เขาเรียกว่าอกุศลธรรมาคือความไม่ฉลาดคือความมืดของใจ อพยากตาธรรมาธรรมที่เป็นกลางๆหนทาง ที่ครูบาอาจารย์ท่านสวดมาท่านไม่ได้สวดให้คนตายฟัง ท่านสวดให้คนที่มีชีวิตอยู่ฟังว่า หากเราปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองงอกงามของชีวิต ให้เราขนขวายในการบำเพ็ญกุศลคือการให้ทานในการรักษาศีล ในการประพฤติพรหมจรรย์ นะ หนทางที่ไม่ฉลาด คบ มิตรชั่ว นะ คบมิตรชั่ว อะไรคือมิตรชั่วนักเลงสุรา นักเลงการพนัน เสื่อมทรัพย์ ทำให้เสื่อมทรัพย์ทำให้เสื่อมยศ ทำให้เสียสุขภาพ ทำให้เสียครอบครัวเสียความน่าเสียความเป็นคนเสียความมนุษย์ มีแต่เรื่องเสื่อมเสียสุดท้ายก็บุญไม่มีบาปไม่มี สุดท้ายก็ความมืดก็ปกคลุมครอบงำทำให้เห็นผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิด เรียกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เที่ยวไปในวัฏฏะที่น่าสงสาร ด้วยความไม่รู้เพราะความเห็นที่คลาดเคลื่อน ก็ไม่รู้จะหวังพึ่งอะไรจริงๆก็ไปด้วยความไม่รู้จริง แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้รับความสุขจริงๆนั่นแหละความสุขจริงๆอย่างที่เราประจักษ์อยู่ ความสุขจริงๆการวาง นะ การปลงสังขารการ วางภาระ ที่เราหมายมั่นการ ที่เราสำคัญมั่นหมายการสละคืนการไม่ไปสำคัญมั่นหมายในสังขารทั้งปวงที่เราสำคัญว่า เป็นของเราเราคืนหมด ไม่ต้องแบกแม้กระทั่งกายของตัวเอง คนที่สามารถวางได้คลายความยึดมั่นถือมั่นได้คนนั้นก็จะเบาใจก็จะเบา พอใจเบาแล้วก็ไปสู่ที่สูง ใจเบาก็มีภพที่สูงเป็นสมบัติ อันนี้เรื่องของบุญเรื่องของกุศล นั่นแหละ แปลว่าธรรมะ ก็คือเรื่องของบุญเรื่องของกุศลเรื่องของการเชื่อมโยงตัวเองเข้าสู่กับการที่เหมาะสม นะ คนที่เกิดขึ้นมา ยากจนข้นแค้น ไม่รู้จักให้ทาน ไม่รู้จักรักษาศีลไม่รู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมก็มีอยู่คนเหล่านั้นเขามืดมา แล้วเขาก็มืดไป คนที่เกิดขึ้นมา ในความยากจนข้นแค้นแต่เขารู้จักให้ทานเขารู้จักรักษาศีลเขารู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรม คนเหล่านั้นก็มีอยู่คนเหล่านั้นแม้ว่าเขาจะมืดมาแต่เขาก็สว่างไป คนเหล่านั้นเกิดขึ้นมาในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยแต่เขาไม่รู้จักให้ทาน ไม่รู้จักรักษาศีลไม่รู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรม คนเหล่านั้นก็มีอยู่ คนเหล่านั้นถึงแม้ว่าเขาสว่างมาแต่เขาก็มีความมืดเป็นที่ไป คนที่เกิดมาในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยรู้จักให้ทานรู้จักรักษาศีลรู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมขนขวายงานบุญงานกุศลให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทคนเหล่านั้นมีอยู่ คนเหล่านั้นเรียกว่าบุคคลที่สว่างมาแล้วก็จะสว่างไป ธรรมะวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพก็ขอให้ พวกท่านทั้งหลาย มีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติเต็มเปี่ยมด้วยเดชเดชานุภาพเป็นที่รักเป็นที่เคารพ ของสาธุชนทั้งหลาย มีเมตตา มหานิยมมีเดชมีเดชานุภาพ คิดสิ่งใดสมดังความมุ่งมั่นดังปรารถนา ตั้งตนอยู่ในธรรมนองคองธรรมจนท้ายที่สุดขอให้พวกท่านทั้งหลายสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ